สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานพระราชานุมัติให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดสรรเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่จำเป็นในการรักษาผู้ป่วยไวรัสโควิด -19 เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆนำไปใช้ประโยชน์ โดยในวันนี้ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่มีพิธีรับพระราชทานอุปกรณ์ป้องกันทางเดินหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์ PAPR จำนวน 10 ชุดใช้หน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่รองผู้อำนวยการและหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เป็นผู้แทนรับมอบ การได้รับพระราชทานในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น